สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนที่เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำกิน 3 อย่างนี้ทุกวันเป็นกรดไหลย้อนแน่นอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคกรดไหลย้อนนะครับคือโรคครับที่มีกรดนะฮะหรือว่าน้ำย่อยหรือว่าอาหารมันไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารของเราครับทำให้เกิดการระคายเคืองขึ้นมาทำให้มีอาการแสบร้อนกลางอก จุกคอจุกท้องเรอเหม็นเปรี้ยวนะครับท้องอืดอาหารไม่ย่อยได้ครับซึ่งหลายคนนะครับก็พิมพ์เข้ามาถามหมอหมีว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้กินพวกของเผ็ดแล้วนะครับทำไมยังเกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ ต้องบอกครับว่าไม่ใช่ว่าอาหารเผ็ดอย่างเดียวที่จะทำให้เกิดกรดไหลย้อนนะครับมีอาหารบางอย่าง ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับแล้วก็รับประทานบ่อยๆ ส่งผลทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอาหารอะไรบ้างนะครับที่หลายคนเนี่ยไม่รู้แต่กินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ของทอดนะครับ ของทอดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด หมูทอด เฟรนช์ฟรายอะไรที่ทอดๆแบบนี้นะครับ อันนี้แหละครับกระตุ้นเลยครับทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ครับ การที่เรารับประทานของทอดของมันมากๆครับ จะไปทำให้หูรูดส่วนปลายนะครับของหลอดอาหารเนี่ยมันคลายตัว ต้องบอกก่อนครับว่าโดยปกติแล้วนะครับไอตัวหลอดอาหารของเราจะมีหูรูดอยู่นะครับตรงส่วนปลายเนี่ยคอยปิดครับไม่ให้พวกอาหารหรือว่ากรดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารของเรา แต่ถ้าเรากินนะครับไอ้พวกของทอดของมันมากๆไอ้ตัวหูรูดเนี่ยแหละครับมันจะคลายตัว พอคลายตัวเนี่ยคราวนี้เลยแย่แล้วครับไอ้ตัวกรดนะครับน้ำย่อยอะไรต่างๆ ก็จะไหลขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารทำให้เรามีอาการแสบร้อนกลางอกจุกคอจุกท้องขึ้นมาได้ครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าใครที่กินอาหารนะครับพวกของทอดของมันต่างๆนะครับรวมถึงพวกเนื้อสัตว์ติดมันด้วยนะครับขาหมูคากิอะไรแบบนี้นะครับต้องระมัดระวังนะฮะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ให้หลีกเลี่ยงเลยครับเพราะว่าจะทำให้อาการของคุณไม่ดีขึ้นได้ครับข้อที่ 2 ช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตก็เป็นอีกอาหารหนึ่งนะครับที่กระตุ้นครับทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ ต้องบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบสำหรับใครหลายคนนะครับทั้งเด็กๆวัยรุ่นผู้ใหญ่บางคนก็ชอบนะครับซึ่งก็จะไปอยู่นะครับในพวกอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเค้กคุกกี้บราวนี่นะครับหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็จะมีส่วนผสมของช็อกโกแลตอันนี้ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยไม่ต่างกับพวกของทอดของมันเลยครับสามารถทำให้หูรูดที่หลอดอาหารส่วนปลายเนี่ยคลายตัวได้เหมือนกัน ก็จะเป็นการกระตุ้นครับทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นมา ดังนั้นแนะนำครับว่าสำหรับใครที่มีอาการกรดไหลย้อนอยู่ หรือว่ายังไม่เป็นเนี่ยนะครับก็พยายามทานแต่น้อยอย่าทานเยอะจนเกินไปครับเพราะว่าจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับข้อที่ 3 น้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้ต่างๆ โดยเฉพาะผลไม้ที่เปรี้ยวๆนะครับ เช่นน้ำส้มน้ำมะนาวแบบนี้นะครับ อันนี้ต้องระวังเลยครับ หากดื่มทุกวันดื่มเข้าไปมากๆนะครับ จะเป็นการเพิ่มกรดนะครับในกระเพาะของเรา เพราะว่าตัวน้ำผลไม้เนี่ยโอ้โหกรดเยอะมากๆเลยครับจะทำให้กระตุ้นนะครับทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าถ้าจะดื่มน้ำผลไม้เนี่ยไม่ควรที่จะดื่มโอ้โหติดต่อกันนะครับทุกวันยิ่งโดยเฉพาะอย่างที่บอกพวกน้ำส้มน้ำมะนาวแบบนี้นะครับอาจจะเว้นระยะบ้างครับเพราะว่าถ้าดื่มเข้าไปมากๆแล้วอาจทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับสรุปนะครับอาหาร 3 อย่างครับที่ทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ครับข้อแรกเลยครับนั่นก็คือของทอดของมันต่างๆข้อที่ 2 ช็อกโกแลตนะครับและก็ข้อที่ 3 น้ำผลไม้เปรี้ยวๆต่างๆนะครับอันนี้แนะนำเลยครับว่าใครที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะครับพยายามหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะครับนอกจากการปรับอาหารแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่ทานอาหารเยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ทานแล้วลงไปนอนเลยแบบนี้ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้นะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าอาการกรดไหลย้อนของคุณก็จะดีขึ้นนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในทุกๆวันครับแล้วก็ตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย